โอเคนะครับ เราก็สวัสดีทุกคนที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่ด้วย คลิปนี้เหมาะสำหรับใครนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเลิกแคร์สายตาคนอื่น มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยใช่ไหม แต่ถ้าคุณคิดว่า มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยใช่ไหมครับ การที่จะเลิกแคร์สายตาคนอื่น ระหว่างที่คุณกำลังพัฒนาตัวเอง ใช่ ผมก็เลยจะมา เล่าให้คุณฟังว่าคุณต้องทำยังไง แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบหาความรู้ใหม่ๆ และรู้ตัวว่าไม่จำเป็นต้องเก่งซะทุกเรื่อง เก่งแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งแบบที่สุดก็พอใช่ไหม ถูก ถึงคุณจะมีความคิดแบบนั้น แต่ถ้าคุณยังแคร์สายตาคนอื่นเนี่ย แล้วคุณอยากเลิกแคร์เนี่ย คุณดูคลิปผมไหม ก็คือจะมีอยู่สามข้อใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นปัญหา สำหรับ คนที่อยากเลิกแคร์สายตาคนอื่น ผมแบ่งมาได้สามข้อตามนี้ มันก็คือ หนึ่ง แคร์เรื่องความเก่งของตัวเอง สอง แคร์เรื่องการยอมรับ และสาม แคร์เรื่องกลัวผิดพลาด ถูกไหม เดี๋ยวเผื่อคุณจะไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน ถ้าคุณอยากจะเลิกแคร์สายตาใช่ไหม เรื่องความเก่งเนี่ย คุณก็แสดงว่าตอนที่คุณกำลังพัฒนาตัวเองเนี่ย คุณจะคิดอยู่ในหัว ว่าในสายตาคนอื่นเนี่ย คุณเก่งพอหรือยัง เข้าใจไหม ส่วนเรื่องการยอมรับ ก็คล้ายๆกับความเก่งนั่นแหละ คุณทำแบบนี้ แล้วคุณคิดว่าคนอื่นจะยอมรับคุณไหม ทำไปแบบนี้แล้วเขาจะยอมรับคุณไหมอะไรอย่างนี้ ส่วนกลัวความผิดพลาดเนี่ย ก็เหมือนอายนั่นแหละนะครับ ไม่อยากผิดพลาดต่อหน้าคนอื่น แค่นั้นเอง เดี๋ยวผมจะมาหาวิธีแก้ให้สามข้อนี้แบบเรียบง่ายในไม่กี่นาที อย่างแรกเลย ข้อที่หนึ่ง ความเก่ง ความเก่งเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เรา เหนื่อยได้เร็วที่สุด แล้วก็เหนื่อยได้นานที่สุดด้วยในการพัฒนาตัวเอง หรือไม่จริง จริง เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่อยากให้คุณรู้ก่อนนะครับ คุณไม่ได้อยากเก่งกว่าใคร แต่คุณไม่ได้อยากรู้สึกว่าตัวเองด้อย อันนั้นก็ไม่ผิดนะครับ ก็ถูกแล้ว วิธีจัดการกับ การแคร์เรื่องความเก่งแบบลึกๆเนี่ย ผมจะเล่าให้ฟัง แยกให้ออกก่อนนะครับว่าเก่งจริงๆ หรือแค่เก่งในสายตาคน เก่งจริงคืออะไร เก่งจริงคือ คุณเก่งกว่าตัวคุณในเมื่อวาน ส่วนเก่งในสายตาคนคือ คุณจะเปรียบเทียบไปเรื่อยไม่รู้จบอ่ะ ผมยกตัวอย่างให้ฟัง นายกกับนายขอ นายกเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้อยากเก่งไปกว่าใครเลย อยากเก่งแค่เก่งกว่าตัวเองในเมื่อวาน แค่นี้ อันนี้คือเก่งจริงๆ ส่วนนายขอเนี่ย คือไม่ว่าจะเก่งกว่าเมื่อวานแล้วก็ตามแต่ เจอคนที่เก่งกว่าเขาก็จะเปรียบเทียบตัวเองอีกว่า เฮ้ย ทำไมเรายังเก่งไม่พอทำไมเขายังเก่งไม่กว่าเรา ทำไมเราแบบถึงไม่เก่งเท่าเขาอะไรอย่างนี้ อันนี้คือคุณต้องแยกแยะให้ออกกันว่าเก่งจริงๆกับเก่งในสายตาคนอื่นเนี่ย มันเป็นยังไง เมื่อหาแบบนั้นได้แล้วใช่ไหม ดูข้อที่สอง ให้เปลี่ยนเกณฑ์การวัดความเก่งนะครับ อันนี้สำคัญมาก สำคัญมาก ลองเปลี่ยนจากวันนี้เราเก่งพอให้คนอื่นยอมรับไหม เป็นวันนี้เราเข้าใจอะไรเพิ่มขึ้นหนึ่งอย่างไหมนะคนที่เก่งจริงในระยะยาวเนี่ย คือคนที่สะสมความเข้าใจไม่ใช่ภาพลักษณ์โอเคแม้ภาพลักษณ์คุณอาจจะดูดีในตอนนั้น แต่คุณไม่ได้เก่งจริงเลยเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าคุณมันกระจอกนั่นแหละครับ ก็พยายามเก่งขึ้นทุกวันนะครับ หยุดเปรียบเทียบจุดเด่นของเขากับจุดฝึกของเรา ทั้งที่เราเพิ่งฝึก เขาเก่งจังเลย นั่นคือผลลัพธ์ของเขา เขาเดินทางมาก่อนแล้ว เขาล้มมาก่อนแล้ว เราไม่รู้ เรากำลังฝึกอยู่ เราอาจจะล้มเพื่อไปให้ได้เหมือนเขา นั่นแหละครับ คุณอาจจะกำลังเห็นผลลัพธ์ของเขาอยู่ แต่มันไม่ใช่กระบวนการที่เขาล้มมา คนเก่งทุกคนนะเคยเป็นคนงงมาก่อนทั้งนั้น เขาต้องสงสัยมากเลย เอ้ยทำไมเขาเก่งจังเลย เก่งแบบนั้นแบบนี้ ตอนที่เขาล้มคุณไม่เห็นเขานะครับ เหมือนกัน ตอนที่คุณล้มก็ไม่มีใครเห็นคุณ แต่ผมเห็นคุณเอง ลุกขึ้นมาสู้ซะ ข้อที่สี่ ประโยคแก้ในหัว ใช้เวลาคิดเยอะ เวลาที่สำหรับคนคิดมากครับ เนี่ยเวลารู้สึกว่าเราสู้คนอื่นไม่ได้ ให้แทนประโยคนี้ไปในหัวทันที ผมกำลังสะสมความเก่งในแบบของผม ไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องดัง แต่ต้องไปต่อ และไม่หยุด นี่ไง ข้อที่ห้า ความจริงข้อหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้ คนที่ไม่แคร์ว่าจะเก่งไหม มักไม่พัฒนา แต่คนที่แคร์มากเกินไปมักจะหยุดเดินเพราะกลัวไม่เก่งพอ จริงไหม ย้อนกลับไปฟังดูเพื่อความชัวร์ คุณไม่ได้ต้องเลิกแคร์ แต่คุณแค่อย่าหยุดตัวเองในการพัฒนานะครับ ไม่จำเป็นต้องเลิกแคร์มันหรอกไอ้พวกนั้น ความคิดแบบนั้น คุณแค่อย่าให้มันมาหยุดคุณก็พอ ข้อที่หก แบบฝึกเล็กๆก่อนนอน อันนี้วิธีแก้แบบ
เล็กๆน้อยๆครับ ให้ถามสองตัวเองสองคำถามกับตัวเอง
เองทุก
ครั้งก่อนนอนนะครับ ว่า
วันนี้เราเข้าใจอะไรเพิ่มขึ้นไหม กับข้อสอง
เราเก่งขึ้นจากเมื่อวานตรงไหน อันนี้ไม่ต้องตอบเวอร์ก็ได้นะครับ เอาแค่เล็กๆมันจะทำให้คุณมีไฟ
ๆน้อย
ไม่ใช่ มันจะทำให้คุณแบบกลับมา มี
มีความอยากทำมากขึ้นนะครับ คุณจะกลับมา
active ขึ้นนะ
ไปต่อไปข้อที่สองเลย
เมื่อกี้ข้อหนึ่งนะครับ ความเก่ง ข้อที่สอง การยอมรับจากคนอื่น มนุษย์เนี่ย แน่นอนครับ อยากถูกยอมรับมาตั้ง
แต่เด็กแล้ว จริงไหม แม้กระทั่งในครอบครัวเองเนี่ย
เนี่ย เราผูกคุณค่าตัวเองไว้กับการยอมรับมากแค่ไหน ไปดูกัน
วิธีจัดการ เปลี่ยนลำดับจาก ฉันต้องได้รับการยอมรับ ถึงจะโอเค ไม่ใช่อันนี้
ผิด เป็น mindset ที่ผิด wrong mindset เปลี่ยนเป็นอันนี้ครับ
ฉันโอเคกับตัวเองก่อน แล้วการยอมรับเป็นโบนัส เข้าใจไหม
ก็คือคุณต้องโอเคกับตัวคุณก่อน แล้วคุณค่อยว่ายอมรับตัวเอง
เพื่อให้เป็นโบนัสตอบแทนนะครับ เปลี่ยนสิ่งที่ยอมรับเป็นจากคนที่หวังดี จากคนที่ไม่รู้จักตัวตน
คุณจริง ไม่ใช่จากทุกคนบนโลก ถามตัวเองบ่อยๆว่า ถ้าไม่มีใครชมวันนี้สิ่งที่เราทำยังมีค่าไหม
ลองถามตัวเองดูครับ
สิ่งที่คุณทำอะ ถ้าเป้าหมายคุณมันชัดเจนอะ มีค่าแน่นอน สู้ต่อไปครับ
แม้ไม่มีคนชม
คุณก็สู้ต่อไป เดี๋ยววันหนึ่งก็จะมีเอง
เดี๋ยวผมเนี่ยจะชมคุณเอง ไปต่อไปเรื่องสุดท้ายเลยของข้อที่สามครับ
กลัวความผิดพลาด แน่นอนนะครับ อันนี้
สำคัญนะ
เอาจริง ในคนที่พัฒนาตัวเองอะจริงไหม แต่มีความจริงที่คนเก่งไม่รู้
ไม่มีคนเก่งคนไหน
เนี่ย โตโดยไม่พลาด หรือไม่จริง
จริงไหม ทุกหนทางย่อมมีอุปสรรคและบาดแผล ต่างกันแค่ว่า คนหนึ่งมองความผิดพลาด เท่ากับว่าเป็นหลักฐานว่าเราไม่เก่ง ไอ้พวกนี้เป็นพวกตัดสินคนอื่น
ไม่ได้ไปไหนไปหน้ามาหลัง เนี่ย อีกคนมองว่ามันเป็นข้อมูล คนที่
มองแบบนี้จะ ก้าวกระโดดได้กว่าคนอื่นนะครับ
แน่นอนทุกความผิดพลาดเนี่ยจะทำให้
เราเก่งขึ้น
ใช่ไหม
No pain no gain นะครับ แล้วทำไมเรายังถึงกลัวความผิดพลาด หนึ่ง กลัวเสียภาพลักษณ์ สอง
กลัวถูกมองว่าไม่เก่ง และสาม กลัวว่าความพลาดคือ
ตัวตนของเรา
แต่ความจริงคือ
แล้วความพลาดไม่ใช่ความล้มเหลว ความพลาดไม่ใช่คุณค่า
เราด้อยลง วิธีรับมือนะครับ
เปลี่ยนคำในหัวก่อนเลย เปลี่ยนจากถ้าพลาดแปลว่าเราไม่เก่งเป็นถ้าไม่พลาดแปลว่าเรายังไม่ได้ลอง
จริงไหม ถ้าลองแล้วพลาดเนี่ยแสดงว่าอย่างน้อยคุณก็ได้ลองนะ แล้วไม่ได้แปลว่าคุณไม่
เก่งนะ คุณกำลังจะเก่ง เพราะคุณพลาดไปแล้ว
แยกตัวเราออกจากผลงาน คุณเนี่ยคือคนส่วนผลงาน
คือสิ่งที่พัฒนาได้
ผลงานอะพลาดได้ แต่คุณค่าในตัวคุณ
จะไม่ลด
อนุญาตให้พลาดในพื้นที่
ปลอดภัย พลาดตอนเรียน พลาดตอนฝึก พลาดตอนไม่ใช่เวทีสุดท้าย นี่คือ
วิธีที่คนเก่งใช้จริง สรุปให้เห็นนะครับ จากสามเรื่องเมื่อกี้ คนที่แคร์ความเก่งเนี่ยคือ
คนที่อยากพิสูจน์ตัวเอง คนที่อยากได้การยอมรับคืออยากให้เก่ง อยากมีคุณค่า คนที่
กลัวพลาดคือคนที่
กลัวความเก่งถูกปฏิเสธ
แต่แก่นแท้
คือ
คือ คุณเป็นคนที่
จริงจังกับชีวิตและมีศักยภาพตัวเอง
สิ่งที่ต้องฝึกไม่ใช่ปล่อยวาง
วางทุกอย่าง แต่เป็นเก่งไปด้วย พลาดไปด้วย และไม่ทอดทิ้งตัวเอง และผมจะฝากประโยคให้คุณจำและเก็บไว้ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับทุกคน แค่ซื่อสัตย์กับการเติบโตของตัวเองก็พอ สู้ต่อไปครับเหล่าคนพัฒนาตัวเอง
ทั้งหลาย ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์กับ
คุณ ใช้เวลา สิบ นาทีนี้ให้คุ้มค่าและจำแล้วนำไปใช้ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ สู้ต่อไป Never give
up bro.